อันนี้ก็คือกลุ่ม ถ้ำผาแดงถ้ำลอดนะครับ อันนี้ก็คือถ้ำเต่านะครับ ลักษณะของหินยอกหินย้อยก็ สวยคนละแบบ ความแตกต่าง แต่นี่คือคือ หินมันย้อยลงมา อันนี้ต่อจากถ้ำเรือนะครับ อันนี้คือรอยน้ำกระเพื่อม จะไปดูซากดึกดำบรรพ์ เวลาน้ำมาถ้ำนี้จะเข้าไม่ได้
ไม่จะบอกนะว่าออกกลับทางเดิม
อันนี้จะไปดูที่ซากดึกดำบรรพ์นะครับ
มีอะไรบ้างคะ
น้าเขาไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ก็อาศัยมัคคุเทศก์นำเลยพอดีพก
ไม่ใช่พระพึ่งทะเล ปะการังมันมีน้อยค่ะพี่
ตรงไหนคือซากดึกดำบรรพ์ครับ
ปะการังอยู่นี่ใครจะเป็นปะการัง
อะไรนะ สามารถขอหวย
จะจะชี้ให้ดูนี่คือปะการังค่ะ อันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามอันนี้คือปะการังนะคะ นอกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพระพึ่งทะเลค่ะปะการังมันหายากหน่อย
มันจะเป็นวงวง
อ่าใช่ค่ะวังวงมันจะเป็นขีดๆนะค่ะ
อ๋อพระพึ่งพระพึ่งเป็นแบบไหนพี่
พระพึ่งเป็นแบบแท่งๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นแท่งๆคือพระพึ่ง ถ้าจะดูรูปเต็มๆไปดูที่ป้ายข้างนอกนะคะ คือรูปร่างเขาเหมือนกับต้นไม้
ได้สังเกตหรือเปล่าเนี่ยฟังก์ชันอะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือถ้ำเรือนะครับ อยู่ที่อำเภอเนินมะปราง มีถ้ำเรือถ้ำลอดถ้ำผาแดงถ้ำนเรศวร มันเป็น แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเนินมะปราง พอดีพวกผมมาเที่ยวสองคนก็มาเจอ กลุ่มของเด็กนักศึกษาก็เลยใส่เข้ามา เขาบอกว่าเวลามันมีน้ำมาน้ำจะท่วม มันถึงเพดานถ้ำ
ต้องกลับไปซื้อคู่ใหม่แล้วแหละ
ก็ออกมาทะลุอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือภูเขาหินปูนที่บ้านมงครับ ที่อำเภอเนินมะปราง เขาก็มีธรรมชาติสร้างมาให้เขา ความหินปูนเยอะมากสวยมาก